ครับ สวัสดีครับ อยู่กับร้าน Hippo Audio นะครับ วันนี้ก็มีอีก 1 ชุดนะครับ จัดส่งลูกค้าครับ ซึ่งชุดนี้นะครับเป็นชุด4x4 นะครับ ส่วนในชุดนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับ ถ้าหากลูกค้าท่านไหนนะครับ มีงบในประมาณไม่เกิน 70,000 บาทนะครับ แนะนำชุดนี้เลยอยู่ด้านหลังผมนี่เลยครับผม ชุดนี้นะครับเบ็ดเสร็จอยู่ในราคา 62,000 บาทนะครับ 62,000 บาทนี่ก็ได้ชุด 4x4 ไปใช้งานสำหรับใน system นี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับตัวตู้ลำโพงนะครับ ก็จะเป็นตัวตู้ลำโพงตัวซีรีส์ V6 ดอกที่ใส่ก็เป็นดอก NPE นะครับ ดอก NPE โครงปั๊มแล้วก็แหลมก็เป็นหัวจรวดตอง 8 ส่วนด้านในก็จะเป็น network นะครับของ TS สลักลูกปืนนะครับหูจับเหล็กนะครับ ด้านหลังก็เพจหลบฝน ลงสีระเบิดอย่างดี มีลูกยางอะไรให้ด้วยนะครับ4ใบพร้อม frame นะครับ แขวนตู้ลำโพงด้วย ส่วนตู้ sub นะครับ ตู้ sub เป็นของค่าย MP Power นะ เป็นตู้BV นะครับ เป็นตู้ BV 18 นิ้ว ดอกที่ใส่ข้างในก็จะเป็นดอกอบอ้อมนะครับ 4807 นะครับ ในราคาย่อมเยาครับ4ใบ ส่วนชุดเครื่องนะครับ ชุดเครื่องเรามาดูกัน ชุดเครื่องก็จะมีมิกเซอร์นะครับ มิกเซอร์จะเป็นของเคปล่ามินิ60นะครับมินิ60ก็ 1 เครื่องเนาะ ส่วนใน rack ก็จะมีปลั๊กติด rack นะครับของ NPE MPR 801 GB นะครับ มีบอกโวลต์อะไรด้านหน้าด้วย มีเบรกเกอร์ให้ด้วยนะ 30 แอมป์มีไฟบอกสถานะด้วย ส่วนไมค์ลอยนะครับ ไมค์ลอยเป็นของโปรพัท UM18 นะครับ มีชุดย้ายเสามาข้างหน้าได้ด้วย มี volume ปรับเสียงนะครับ volume ไมค์1ไมค์2ส่วนตัวนี้นะครับ ความพิเศษก็คือมันสามารถ ปรับเปลี่ยนความถี่ได้นะครับ ด้ามไมค์ก็จะประมาณนี้นะ ผมด้ามไมค์ก็มีกันกิ้งอะไรให้ด้วย ใส่ถ่าน 2A 2 ก้อนนะครับ ตัว body เป็นโลหะ นะครับสำหรับวิธีการจูนหรือปรับเปลี่ยนคลื่นผมก็ทำเป็นคลิปรีวิวให้แล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูได้นะครับ ส่วน EQ เป็น VQ 231นะครับ EQ 2 ชั้น 31 band นะครับ ก็ปรับได้อย่างอิสระ ส่วน cross ก็จะเป็น cross BX 223นะครับ เป็น cross 2ทางของ MyNPE เหมือนกัน ส่วนขุมพลังก็จะเป็นของ Microtech MT 4004นะครับ ก็คือกำลังขับ 8 โอห์มนะ400 ต่อ Channel แล้วก็ 4 โอห์มนะอยู่ที่ประมาณ 600 นะครับ 600 วัตต์ต่อ Channel นะครับ ก็ขับชุด4x4 ตัวนี้ก็ได้นะครับผม ฟังเสียงนิดนึงเนาะนะครับ เดี๋ยวพาไปฟังเสียงกันว่าชุดนี้จะได้ น้ำเสียงประมาณไหน เดี๋ยวเราไปฟังกันครับผม
เป็นตัวสำรองหมายเลขหนึ่งก็ซึ้งแล้วใจ ตัวเขาที่เจ้าหักเหลือเกิน บังเอิญไปกันบ่ได้ ถ้าตัวจริงแล้วเขาจบวันใด บรรจุอายเป็นตัวแทนแน่ ถึงยังบอกแค่ ขอแค่ได้รอชาย
เบ็ดเสร็จนะครับ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 62,000 บาทนะครับ 62,000 บาทก็ท่านไหนนะครับ สนจิตสนใจนะครับ ดูคลิปนี้แล้วนะครับ มีงบไม่เกิน70,000 บาทอย่างนี้หรือประมาณ 60,000กำลังดีนี่ก็แนะนำชุด4x4 ชุดนี้เลยนะครับผมโอเคครับ ใครที่เข้ามาชมแล้ว ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับช่างพองนะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับ ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ